ณ วันต่อมา หลังเลิกเรียน ตึง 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 เสียงออดได้ดังขึ้น พอ 4 โมงตรง 4 โมงครึ่งสิ 4 โมงครึ่ง เออ 4 โมงครึ่ง 4 โมงครึ่งปึ๊บ อาร์มี่ได้กลับบ้านไป โอ๊คก็แอบตามอาร์มี่ไป <laughs> โอ๊คพูดกับตัวเองในใจว่า อาร์มี่ เสร็จกูแน่ ตูดมึงแหกแน่นอน อาร์มี่ โดนกูแน่ เสร็จแน่ มึงเสร็จแน่ อาร์มี่ได้กลับไปถึงบ้าน เก็บกระเป๋าหนังสือเสร็จแล้ว กำลังจะเล่นเกม อาร์มี่ได้ชวนโอ๊คเข้าเกม โอ๊คได้ดักรออาร์มี่อยู่หน้าบ้าน และอาร์มี่กับโอ๊คก็ตี๊ด ตี๊ด เซ็นเซอร์ไว้ เดี๋ยวติดเหลือง เรื่องราวก็ได้จบลงอย่างแฮปปี้เอนดิ้ง แฮปปี้ แฮปปี้ ปี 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 เอนดิ้ง จบ